สวัสดีครับ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นวันนี้เรามาอัปเดตข่าวร้อนในญี่ปุ่นกันครับ กับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของโตโยต้าญี่ปุ่น ซึ่งรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ว่านี้เป็นรถ SUV แบบ BEV Platform ในชื่อรุ่นว่า bZ4X เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ ชาร์จเพียงครั้งเดียวสามารถวิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตร ที่ทางโตโยต้าเตรียมขายกลางปี 2022 นี้ครับ รถยนต์รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นแรกในซีรีส์ BZ หรือ Beyond Zero ประกอบด้วยเทคโนโลยีและการออกแบบมากมาย ที่โตโยต้าจะนำมาใช้เป็นครั้งแรก มีแนวคิดที่เรียกว่า Activity Hub โดยมีจุดประสงค์เพื่อทำหน้าที่เป็นสายใยที่ผู้โดยสารทุกคนสามารถแบ่งปันช่วงเวลาและพื้นที่ที่สนุกสนานร่วมกันได้ บริษัทตั้งเป้าที่จะสร้างรถยนต์ที่ท้าทายนวัตกรรมใหม่ในแต่ละด้าน เช่นสไตล์การตกแต่งภายใน ความรู้สึกในการขับขี่ และสมรรถนะในการขับขี่ จุดเด่นๆในรถรุ่นนี้จะมีการบังคับเลี้ยวด้วยระบบ Steer by Wire มีมิเตอร์วัดด้านบน ตัวแรกของ Toyota โดยวางมิเตอร์ไว้เพื่อให้มองผ่านด้านบนของพวงมาลัยได้ โดยเน้นที่ความสบายของแนวสายตา และทำให้มีทัศนวิสัยที่ดีขึ้น ระบบ One Motion Grip ซึ่งรวมพวงมาลัยที่ได้รับการดัดแปลงเข้าไว้ด้วยกันทำให้ไม่ต้องหมุนพวงมาลัยหลายรอบ ลดภาระของคนขับในระหว่างการกลับรถ ทางเข้าโรงรถ การขับขี่บนถนนที่คดเคี้ยวเป็นต้น Toyota Safety Sense ระบบมัลติมีเดียตัวช่วยด้านความปลอดภัยในการขับขี่ ที่สามารถดูข้อมูลแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจราจร ที่จอดรถ จากแผนที่บนคลาวด์การสั่งงานด้วยเสียง ไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนและเครื่องปรับอากาศ และรองรับกุญแจดิจิทัลที่สามารถล็อกและปลดล็อกจากสมาร์ทโฟนได้ นอกจากรถไฟฟ้าระบบชาร์จแบตเตอรี่แล้ว ยังมีรุ่นที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ซึ่งสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าให้ขับรถได้เป็นระยะทางถึง 1,800 กิโลเมตรใน 1 ปี ถ้าเทียบกับรุ่นปกติ และสามารถชาร์จได้โดยไม่ต้องมีขาตั้งรับพลังงาน และสามารถใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟได้ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการเปิดตัวรถ bZ4X ที่เป็นรถยนต์รุ่นแรกใน 7 รุ่นของ bZ ที่โตโยต้าวางแผนจะเปิดตัวต่อไป กับการตั้งเป้ายอดขายรถไฟฟ้าที่ 8 ล้านคัน ภายในปี 2030 นั้นจะเป็นอย่างไร รอติดตามกันนะครับ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ